ในการปรับแต่งเพิ่มอัตราเร่งหรือเพิ่มความเร็วปลายนะครับ ในรถสายพานนะครับ รถ automatic ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ step แรกๆเลยที่ทำกันนะครับ นี่นะครับคือการขุดชามที่เขาเขาเรียกกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขุดมือขุด ซี เอ็น ซี หรือด้วยวิธีไหน ก็คือเปิดช่วงปลายเนี่ยขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีล้างขีบไล่เบาจะมีการปรับองศาตัวนี้ ให้มันนอนให้มันตั้ง หรือล้างหน้าบางอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่คือเบสิกที่เราแต่งกัน แล้วก็เปลี่ยนน้ำหนัก เปลี่ยนเม็ดใหม่นะครับ ไล่ให้เบาขึ้นไล่ให้หนักขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการ ก็เบสิกเบื้องต้นที่เล่นกันก็คือ ตัวนี้เลย ขุดชามไล่เม็ดที่เราเรียกกันนะครับ ทีนี้การขุดชามขุดเพื่ออะไรนะครับ ในหลักการที่เข้าใจกัน คือขุดเพื่อเปิดร่องนะครับ ให้เม็ดเนี่ยมันดันขึ้นได้สุด ดันขึ้นได้เยอะๆนั่นเองนะครับ ในขณะที่ชามเดิมของมันเนี่ย มันจะมีจุดที่กันไว้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่เดิม ตัวนี้ก็ขุดมาเหมือนกันเนี่ย มันจะมีตรงนี้นะฮะที่กันไว้ ก็คือเม็ดมันจะวิ่งขึ้นต่อไม่ได้นะครับ แต่พอเราไปขุดไปเปิดร่องปั๊บเนี่ย เม็ดมันจะดันดันขึ้นได้อีกนิดนึงนะครับ พอมันดันขึ้นได้อีกนิดนึง มันจะเกิดผลอะไรนะครับ มันก็จะทำให้มาบีบ มาบีบสายพานเนี่ย ให้มันล้นขึ้นมากๆ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านะครับ ช่วงต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จะอยู่ปลาย ถ้ายิ่งบีบสายพานให้มันสูงขึ้นมากเท่าไหร่ ความเร็วปลายมันจะขึ้นมากเท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันทำงานร่วมกันกับชุดสไลด์หลังนะครับ ถ้าชุดสไลด์หลังมันถ่างออกเต็มที่แล้ว คือสายพานมันลงเต็มที่แล้วนะครับ คือมันลงอีกไม่ได้แล้ว แล้วข้างหน้าเนี่ย ก็พยายามจะบีบไปเรื่อยๆ คือบีบสุดๆเลย บีบให้ขึ้นเรื่อยๆ แต่ข้างหลังมันสุดแล้วนะครับ ข้างหลังมันสุดแล้ว คือมันไปไม่ได้แล้ว กลายเป็นว่าเป็นดึงรอบเครื่องช่วงท้ายนะครับ เพราะฉะนั้น มันจะต้องมีความเหมาะสมมี limit ของมัน บีบเกินไป ตัวนี้ลงไม่ได้ก็เป็นกระดึงสายพาน แต่ถ้าเกิดว่าชามหน้าและชุดสไลด์หลังมันสอดคล้องกัน ข้างหน้าขึ้นสุด ข้างหลังลงลงได้สุด สอดคล้องกันแบบนี้ อันนี้มันจะดีมากนะครับ รถมันจะมีความเร็วปลายที่เพิ่มมากขึ้นกว่า ชามเดิมที่ยังไม่ได้แต่ง